เดี๋ยวช่วงรับรางวัลลูกประกาศนิดนึง
ค่ะ
เอ่อหลวงพ่อนะครับเจ้าวาด มีสิบสองล้านมาแจกกับทุกท่าน แต่ก่อนที่ทุกท่านจะได้สิบสองล้านทุกท่านต้องเอามาแลกก่อนสามร้อยนะครับ ท่านใดนะครับผมที่มีความประสงค์จะทำบุญกับทางวัดเรียนเชิญได้เลยนะครับผมสองใบสามร้อยถือว่าทำบุญร่วมกับทางวัดแล้วกันเนาะนะครับถ้ามาตอนนี้ก็รับจากมือน้องต้นข้าวเลยถือว่าทำบุญร่วมกันแต่ถ้าถูกก็แบ่งคนละครึ่งกับน้องคนละใบนะครับคนละหกล้าน เนาะ
ถ้าหนูถูกพี่ปิงจะแบ่งหนูเท่าไหร่
เดี๋ยวก็หนูถูกซะแล้วอ่ะใครต้องแบ่งใครเนี่ย
อ๋อหนูผิดถ้าพี่ปิงถูกพี่ปิงจะแบ่งหนูเท่าไหร่
เราขึ้นเวทีกันบ่อย
ค่ะ
ยังไงก็ยี่สิบต้องมีละอ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบบาทนี่แหละ <laughs> แบ่งให้อยู่แล้ว
ไม่ใช่อะไรถ้าพี่ปิงแบ่งหนูอ่ะ หนูจะไปปาโป้งตรงนู้นพี่ปิงเห็นปะ
ปาโป้งนี่
มันมีปาโป้งแล้วมันก็มียิงปืนเหมือนเหมือนงานนู้นเลยหนูอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ลงรถตู้จับกันให้เราวิ่งเลย ร้อนๆด้วยตัวก็ลื่นโอ้โหกว่าจะจับกันได้
ไม่หนูยังไม่ได้วิ่งเลยแต่หนูขอทักทายแฟนเพลงก่อนนะคะ
ทักทาย
เมืองกาญจน์จ้า เบามากเดี๋ยวสู้จังหวัดอื่นไม่ได้นะคะเมืองกาญจน์จ้า โอเค แบบนี้นะคะค่อยมีกำลังใจหน่อย
ดึงให้พ่อก่อนเลยอันดับแรกก่อนที่จะทำอะไรก่อน
ค่ะ โอ้โห
นี่
มาเป็นปึกเอาหมดนี่เลย
แหม
หนูว่านะถ้าเราเอาหมดเนี่ยอาจจะถูกสักใบหนึ่งยี่สิบบาท
อ่า ยี่สิบบาท
หลับตายิบหนูว่าดวงคนเราถ้ามันจะถูกมันก็ถูก
เนี่ยถ้าดึงจะได้เลยเนี่ยพ่อเดินกลับตั้งโต๊ะแล้วเดี๋ยวกลับไปเก้าอี้ไม่อยู่
นี่ค่ะพ่อ
พ่อเอา
นี่ค่ะ ไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ย หนูหนูจะทำแบบนี้ไม่ได้ลูก
ถ้าไม่ห้ามกันไว้นี่วิ่งไปแล้วค่ะเนี่ยโอ้ยขอบคุณค่ะ อะไรนะคะสามชุดให้หนูดึงให้ด้วย
สามชุด อ่า
หมายถึงว่าให้หนูดึงอุ้ยถ้าหนูดึงหมดนี้แล้วใครถูกใครแบ่ง
เนี่ยนะ จริงๆนะถ้าไม่เป็นนักร้องนี่ขายลอตเตอรี่ก็ดี ดวงหนู
ไปละลอยจ้า
ดวงอาจดวงหนูมาแล้วลูก
ใช่ไหมคะหนูว่าแหละ ไม่จริงแม่ค้าน่ารักนะคะถ้าขายอะไรก็ขายดีหมดเลยพี่ปิง
นี่นี่นี่ เดี๋ยวแป๊บ
อะไรนะ โอ้ ที่เจอหนูที่โรบินสัน
อืม
ไปตอนไหนเนี่ย หนูไปหนูไปหนูยอกยอก
เอาสามใบเร็วพ่อรอ
หนูไปโรบินสันบ่อย
อันนี้อ่า
นี่หนูแถมให้สี่ใบได้ปะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ขอตังค์ ได้เหรอ
ใครอ่ะ
ได้เหรอ
เปิดรูปใครให้ดูคะเนี่ยน่ารัก
ถามกรรมการวัดก่อนได้เหรอ
หนูแถมให้เลยสี่ใบพ่อหนูว่าถูกค่ะ ขอบคุณค่ะเอ้าพี่ปิงนี่สี่ใบพันหนึ่ง
นี่นี่ได้ละ สี่ใบพันหนึ่ง
อันนี้ให้หนูดึงมีมีค่าดึงป่ะคะ
พันสอง
หยอกหยอก ขอบคุณค่ะ ต้นข้าวขายลอตเตอรี่
อ่า
ชุดหนึ่ง
ชุด
ชุดหนึ่งมีกี่
นี่อันนี้ของพ่อชุดหนึ่งได้แล้วอันนี้อ่า
อ๋อ ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อันนี้อันนี้หนึ่งชุดมาด้วยกันซื้อด้วยเลย
หนึ่งชุด
อ่า
ทำไมไม่เหมาเลยคะระดับพ่อหนุชแล้ว
อ่า
ให้มันรู้ซะบ้างพ่อหนุชบางบอนอ่ะ
เออ
ค่ะ อะไรคะอ๋อ
อันนี้พี่ชายพี่ชายอาหนึ่งชุด
อันนี้ เอากี่ชุดคะ
สามร้อยอะได้กี่ชุดล่ะลูกเอ้ย
หนูจะไปรู้
หนึ่งชุด
อ๋อหนึ่งชุด
อันนี้ได้แล้ว อันนี้พ่อแบ่งให้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ คราวที่แล้วพ่อนุชบางบอนถูกลอตเตอรี่สี่พันบาทเอามาให้หนู
สี่พันบาท
แต่บอกว่ารู้ไหมคะ พ่อถูกนะแต่ไปขึ้นเอาเอง ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะนู่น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 
ขอบคุณค่ะ โอ้โหอันนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันละค่ะ
ใช่
อ๋อได้เลยค่ะ
เอา
อะไรพี่ปิงอยู่ดีหนูก็ขายลอตเตอรี่
เออก็ดีว่ะต้นข้าวเดี๋ยว
หนูว่าหนูจะเลิกร้องเพลงแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งหน้าวัดใต้นะลูกขายลอตเตอรี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่า
อ่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตแนะนำแนะนำตัวหน่อย ค่ะ
อ่านะครับผม